วันนี้รายการ Dr.Kids จะพาน้องๆมารู้จักกับอาชีพจักษุแพทย์ หรือหมอตา ซึ่งเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่หลายคนสงสัยว่าจักษุแพทย์มีหน้าที่อะไร แล้วมีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้าง รายการ Dr.Kids จะพาน้องๆตามติดการทำงานของจักษุแพทย์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
หนูอยากเป็นหมอตาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อน้องไอรินค่ะ
ค่ะ
วันนี้หนูอยากรู้ว่าหมอตาทำงานยังไง หนูขอดูหมอได้ไหมคะว่าทำอะไรบ้างในวันหนึ่ง
ยินดีค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแต่ละวันที่คนไข้เดินเข้ามาเนี่ย คนไข้ต้องทำอะไรบ้าง ตรวจอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ คือคนไข้ก็ต้องมาวัดสายตากันก่อน การวัดสายตาเราวัดทีละข้าง เริ่มจากตาขวาก่อน ปิดตาซ้ายไว้ โอเค แล้วก็อ่านตัวเลขนะคะ
ห้าเก้าสองเจ็ดสี่หก
เก่งมากค่ะ
แปดห้าสองเจ็ดสาม
ทีนี้สลับข้างกันนะคะ อ่ะ ดูคลิกอันนี้ โอเค
หกสามสี่แปดสอง
เก่งมากค่ะ
สามห้าเจ็ดเก้าหก
อืม เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็อ่านเลขได้ทุกตัวเลย ต่อไปเดี๋ยวเราไปวัดความดันลูกตากันค่ะอันนี้คือเครื่องวัดความโค้งกระจกตานะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นเครื่องวัดค่าสายตา
ค่ะ
เครื่องก็จะสไลด์ให้เราอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ แล้วก็คอย control เครื่องห่างๆ ก็มันก็จะปริ้นผลออกมาเลยนะคะ คนไข้รายนี้นะคะก็มีสายตายาวนิดหน่อยนะคะ
อ๋อ
ยี่สิบห้า สายตาเอียง ห้าสิบ สำหรับตาข้างขวานะคะ ส่วนตาข้างซ้ายมีสายตายาว ยี่สิบห้า แล้วก็เอียง เจ็ดสิบห้า จริงๆแค่นี้ก็อาจจะยังไม่ต้องใส่แว่นก็ได้
อืม ค่ะ
นะคะ
ได้ดูคุณหมอทำงานไปบ้างแล้ว น้องไอลีนอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร ก็เลยต้องขอลองดูเองครับ ผลออกมาสายตาปกติไม่มีปัญหา
เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องวัดความดันลูกตานะคะ เพื่อจะได้ดูว่าความดันภายในลูกตาของเราเนี่ยมันปกติหรือเปล่า
เครื่องจะทำอะไรกับคนไข้เหรอคะ
เครื่องมันก็จะส่งเป็นแรงดันออกมา แล้วก็จะวัดแรงดันที่สะท้อนกลับ เพื่อจะได้ดูว่าตัวกระจกตาของคนไข้เนี่ยแข็งมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
ถ้าแข็งมากก็แปลว่าความดันลูกตาสูง
ค่ะ
ของคนไข้รายนี้นะคะ ตาข้างขวา สิบสี่ นะคะ ข้างซ้าย สิบสาม ก็ถือเป็นความดันตาที่ปกติเลยค่ะ
อืม
หลังจากที่ได้ทำความรู้จักกับเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการตรวจดวงตากันแล้ว ถ้าอยากจะเป็นหมอตา ก็จำเป็นต้องรู้เรื่องกายวิภาคของลูกตาด้วย เราไปฟังกันเลยครับ
จากที่เราเห็นจากภายนอกเราจะเห็นตาดำกับตาขาวถูกไหมคะ ทีนี้ตาดำเนี่ยก็คือเป็นส่วนของกระจกตานะคะ ส่วนตาขาวก็เป็นส่วนที่เรียกว่าสเคอรานะคะ
อืม
ส่วนกระจกตาดำเนี่ยจริงๆที่เราเห็นสีดำเพราะว่ามีไอริสค่ะ หรือว่าม่านตา ซึ่งเป็นมีเม็ดสีที่เป็นสีเข้มทำให้เรามองเห็นว่าเป็นตาดำ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นสีเข้ม ถ้าเป็นฝรั่งก็จะเป็นสีอ่อนลง อย่างเช่นสีฟ้า ข้างหลังม่านตาก็จะมีเลนส์นะคะ เลนส์อันนี้ก็ใช้กรองแสงทำให้แสงเข้าไปที่จอประสาทตาน้อยลง
อ๋อ
เป็นการป้องกันอันตรายจากแสงอาทิตย์หรือรังสี ยู วี นะคะ
ค่ะ
ส่วนสีส้มๆที่เห็นนี้ก็คือเป็นจอประสาทตานะคะ จอประสาทตาก็จะมีคล้ายๆกับเป็นเซลล์รับภาพ เพื่อจะได้เก็บข้อมูลของสิ่งที่เรามองเห็น แล้วก็ส่งผ่านเส้นประสาทตา เพื่อไปยังสมอง เพื่อเป็นแปลภาพต่อไปว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นคืออะไรค่ะ
น้องๆได้รู้จักกับกายวิภาคส่วนต่างๆของลูกตากันไปแล้ว เรามาดูกันว่าหมอตารักษาโรคอะไรที่เกี่ยวกับดวงตาบ้าง
คุณหมอคะแล้วโรคที่เกี่ยวกับดวงตามีอะไรบ้างเหรอคะ
จริงๆมีเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ละวัยก็มีโรคที่แตกต่างกันนะคะ ที่เจอบ่อยๆก็พวกสายตาสั้น ยาวเอียงนะคะ
อ๋อ
ส่วนโรคที่คนชอบสงสัยกันว่าทำไมมันมีหลายโรคจังก็คือโรคต้อ เคยได้ยินไหมคะ
เคยค่ะ
อ่า หนูเคยได้ยินโรคต้ออะไรบ้างคะ
ต้อกระจก
นอกจากต้อกระจกแล้วก็มีต้อลม ต้อเนื้อ แล้วก็ต้อหินด้วย เดี๋ยวเราเริ่มจากชั้นนอกเข้าไปชั้นในเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ก็ชั้นนอกนะคะ ตาเราก็จะเป็นตาขาวกับตาดำถูกไหมคะ แล้วเวลาที่เราลืมตาเนี่ย ตรงบริเวณตาขาวเนี่ยก็จะโดนลม โดนสิ่งแวดล้อมตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากระพริบตา ก็จะมีการเสียดสีระหว่างเปลือกตากับตัวเยื่อบุตาขาว
อืม
มีการเสียดสีเกิดขึ้น เนื้อเยื่อบุตาขาวก็จะนูนขึ้น ถ้ามันมีเนื้อนูนขึ้นมาที่ตาขาวเรียกว่าเป็นต้อลม
อ
พวกนี้เพราะว่าโดืนลม
ม
ทีนี้บางทีเนี่ยถ้าเนื้อมันลามเข้ามาในตาดำ เราเปลี่ยนชื่อเป็นต้อเนื้อ
อ๋อต้อเนื้อ
ต้อเนื้อคือต้อลมที่เข้าไปในตาดำ
ค่ะ
นะคะ ส่วนต้อกระจกที่น้องเคยได้ยินก็คือเป็นเรื่องของเลนตานะคะ เลนก็จะขุ่นขึ้น อันนี้ส่วนใหญ่เกิดจากอายุ พี่มีตัวอย่างให้ดูดูนะคะ
ค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นต้อกระจก
โห
ชนิดที่ตรงขอบนะคะ ขุ่นนะคะ อ่ะลองมองผ่านดูซิพอมองเห็นไหม
ก็มองเห็นเฉพาะตรงกลางรอบๆมันก็จะแบบขุ่น
อ่าใช่ คนไข้ก็จะเหมือนกัน ถ้าก็จะเห็นเฉพาะตรงกลาง อันนี้อาจจะไม่ได้รบกวนชีวิตประจำวันมากนะ เพราะคนไข้ก็ยังพอมองเห็นอยู่
ค่ะ
และอันนี้ล่ะคะ ขุ่นไหมคะ
โห อันนี้ขุ่นมากแทบจะมองไม่เห็นเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนโรคสุดท้ายนะคะคือโรคต้อหิน เมื่อสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะรู้ว่าเราเป็นต้อหินหรือเปล่าเนี่ยคือคนไข้เนี่ยมีความดันลูกตาสูง เวลาที่ความดันลูกตาสูงเนี่ยเวลาที่เราไปกดตาเนี่ยตาจะแข็งเลย
อืม
เหมือนเราไปกดหินใช่ค่ะเรียกว่าโรคต้อหิน
หิน เราวิธีการรักษาคือรักษายังไงล่ะคะ
ถ้ารู้ว่าเป็นต้อหินแล้วหมอวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วสิ่งที่หมอจะให้ก็คือต้องพยายามลดความดันลูกตาให้น้อยที่สุดด้วยการให้ยาหยอด ถ้าสมมติว่าใช้ยาจนหมด และยังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องผ่าตัด ซึ่งอันนั้นเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เราจะใช้ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นจอประสาทตาของน้องไอรินเลยนะคะ อันนี้คือขั้วประสาทตาของน้องไอรินก็ปกติเลยค่ะ เนื้อหนา
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าจุดรับภาพชัด เป็นจุดที่จุดรวมของเซลล์รูปโคน ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดสีที่ทำหน้าที่บอกรายละเอียดของภาพ ซึ่งของน้องไอรินก็ปกติเลยนะคะ
น้องๆได้เห็นกันแล้วนะครับว่าหมอตาที่ต้องตรวจในห้องมืดนั้น ตรวจเรื่องอะไรและขั้นตอนการทำงานเป็นอย่างไร งานสำคัญอีกอย่างหนึ่งของหมอตาคือการผ่าตัด และวันนี้มีเคสผ่าตัดพอดีเลยครับ น้องไอรีนจะได้มีโอกาสตามติดเพื่อดูการทำงานของหมอตาในห้องผ่าตัดกันเลย ถ้าพร้อมแล้วเราตามคุณหมอไปเลยครับ
น้องไอรินพร้อมหรือยัง
พอแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูคนไข้กันนะคะ วันนี้มีคนไข้ผ่าต้อกระจก โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะผ่าตัดนะคะ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อน เพื่อลดการติดเชื้อระหว่างผ่าตัด
อืม ค่ะ
คนไข้จะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะนั้นเราก็ใส่เสื้อแบบปลอดเชื้อนะคะ อย่าให้มือเราไปสัมผัสกับวัตถุติดเชื้อนะคะ ก็ต้องมีพี่ช่วยหมอผูกนะคะ ก็จะสังเกตว่ามือของพี่เนี่ยไม่ได้สัมผัสกับตัวถุงมือเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นเสื้ออันนี้ก็คือเสื้อที่ปลอดเชื้อ เพราะฉะนั้นจะไม่มีเชื้อโรคที่มันหลุดลอดออกมาข้างนอกได้เลยนะคะ เพราะว่ามือนี่เดี๋ยวเราต้องไปสัมผัสคนไข้นะลูกนะคนไข้ขาเดี๋ยวนี้จะขออนุญาตให้มีน้องนักเรียนมาสังเกตการนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องอยากจะเป็นหมอตา คนไข้สะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะ
โอเค ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องไอรินเห็นไหมคะว่านี่คนไข้มีเลนตาขุ่นเนาะ เห็นไหมคะ
ค่ะ
สิ่งที่พี่จะทำก็คือพี่จะเอาเครื่องมืออัลตราซาวด์หัวเล็กๆ เท่ากับหัวไม้ขีดเนี่ยนะคะเข้าไปสลายตัวต้อกระจกเพื่อให้ถุงหุ้มเลนที่เคยมีเลนอันเดิมอยู่เนี่ยว่าง
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่เลนเทียมเข้าไปแทนที่เลนเทียมอันนี้จะใส
ค่ะ
แล้วก็มี power ที่พอเหมาะกับคนไข้ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถมองได้เห็นชัดขึ้นเยอะเลย
คุณหมอคะแล้วคนไข้ไม่เจ็บเหรอคะ
เรามีการหยอดยาชาก่อนค่ะ แล้วเราก็มีการฉีดยาเข้าไปด้านหลังลูกตา
อ๋อ
ทำให้กล้ามเนื้ออยู่นิ่ง คนไข้จะขยับตาไม่ได้ ทำให้การผ่าตัดง่ายขึ้น แล้วก็คนไข้ก็จะไม่เจ็บด้วยค่ะ
ค่ะ แบบนี้คนไข้ก็ต้องเห็นกระบวนการทำผ่าตัดอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ก็คนไข้ก็จะเห็นเป็นแสงจ้าค่ะ เพราะว่าระยะตรงนี้มันใกล้มากเลย คนไข้จะไม่สามารถโฟกัสได้ คนไข้จะเห็นแค่เป็นแสงสว่างสลับกับมืดเวลาที่มันมีเครื่องมือเข้าไปค่ะ
ค่ะ อันนี้ฉีดน้ำอะไรอะคะ
อันนี้เป็นเครื่องมือแล้วค่ะ อันนี้คือเครื่องมืออัลตราซาวด์เพื่อเราจะสลายเลนส์นะคะ เห็นไหมคะ เลนส์มันก็หลุดออกจากกันและเป็นสองฝั่งแล้ว แล้วเราจะใส่เลนส์แล้วนะคะ เห็นไหมว่ามันมีเลนส์อยู่ในหัวปากกาของหมอนะคะ
ที่เป็นสีใสๆปะคะ
แล้วก็ฉีด ใช่ค่ะ สีเหลืองอันนี้แหละ เราฉีดเข้าไปแล้วมันก็จะไปกางออกค่ะ โอเคหลังจากกางออกแล้วเราก็หมุนให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ
อ๋อ
คืออยู่ในถุงหุ้มเลนส์ เห็นไหมคะ เลนส์ใสแล้วเนาะ เทียบกับก่อนหน้าที่จะผ่าตัด เป็นยังไงบ้างคะน้องไอรินวันนี้มาเข้าห้องผ่าตัดกับพี่
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัวนิดหน่อยค่ะ จริงๆแล้วตามที่หนูคิดไว้ห้องผ่าตัดจะต้องมีเลือดเยอะกว่านี้ แต่ว่าพอมาครั้งนี้ดูรู้สึกว่าเลือดน้อยมากเลยอะค่ะ ก็แปลกดี
ก็จริงๆการเป็นจักษุแพทย์ก็ไม่ได้ยากค่ะ ถ้าหนูตั้งใจเรียนหนังสือสอบคะแนนดีๆ มีโอกาสที่จะเป็นจักษุแพทย์ได้ เพราะว่าดวงตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเลย ต้องดูแลให้ดี เพราะถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยยากลำบากมากๆเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
โอ้โห วันนี้เราได้เห็นการทำงานของหมอตาหรือจักษุแพทย์แบบเต็มที่ทุกขั้นตอนกันเลยนะครับ รายการ Dr.Kids ยังมีเรื่องราวอาชีพของหมอสาขาต่างๆ ให้น้องๆได้รู้จักอีกมากมาย ติดตามชมกันนะครับ